ร้านแฟชั่นฟลอว์เลสสาขาลาดพร้าว 46 นะคะ จริงๆ สินค้ามีเยอะมาก แต่เข็มไม่ค่อยรีวิวสาขานี้เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าสาขานะคะ อันนี้เรารีวิวให้ดูคร่าวๆ ว่าในร้านมีอะไรบ้าง หยิบดึงออกมาแขวนข้างนอกให้ดูแค่บางรุ่นนะคะ จริงๆ ยังมีแขวนเต็มราวเลย แล้วก็มีรุ่นเยอะกว่านี้มากๆ แล้วก็ รุ่นที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีหลายสีให้เลือกด้วยกันนะคะ ก็จะมาให้ดูคร่าวๆกันเหมือนอย่างรุ่นนี้ยังมีสีครีมสีฟ้า ซึ่งตอนแรกเขาจะหมดไปแล้ว แล้วก็รุ่นนี้นะคะ แต่รุ่นนี้จะเหลือสีเดียวค่ะ สีชมพู shocking pink นะคะ มาดูทางด้านนี้กันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสไตล์ชุดสำหรับใส่เป็นงานหมั้นหรือเป็นเจ้าสาวเป็นชุดราตรี ทรงแบบฟูๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ รุ่นเลยที่เพิ่งลงใหม่ แล้วก็เป็นรุ่นขายดี ก็ยังมีที่สาขานี้เยอะมากค่ะ ยังไงก็ลองแวะเข้ามาดูกันนะคะ ที่ร้านแฟชั่นฟลอว์เลสสาขาลาดพร้าว 46 นะคะ หรือต้องการสอบถามเส้นทางก็สอบถามได้ที่ 0813040002 ค่ะ